สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะพูดเรื่องอะไรเหรอ ก็ เอาพูดเรื่องที่เป็นสถานการณ์ปัจจุบันแล้วกัน เป็นไงครับ เครื่องบินพม่า บินเลยฝั่งไทย บินเลยไม่พอ ยังแถมกระสุนให้เราหลายเม็ดด้วย ผมว่ามันจงใจ หรือไม่จงใจนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะรู้ว่าเขตไทยเขตพม่า เป็นถึงนักบินระดับนี้แล้ว ยังสาดกระสุนมั่ว เข้ามารถฝั่งไทย ที่นาฝั่งไทยอย่างเงี้ย โอเค ผมเคยให้คอมเมนต์อะไรไป ของคลิปคนอื่นคือ ผมก็จะพูดแนวทางเดียวกันแหละครับ อย่างอื่น ก็พูดสไตล์ของผม พูดเหมือนคนอื่นผมไม่พูด อืม เขายิงปืนกลใส่รถยนต์ชาวไทย ถ้าเป็นผม ใส่บ้านเรือนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมเจ้าของรถ ผมจะเรียกร้องค่าเสียหาย จากไหนครับก็จากสถานทูตพม่านั่นแหละครับ มันยังเปิดอยู่ประเทศไทยไหม ข้าวของกูเสียหาย มึงจะจ่ายเท่าไหร่ กูเสียขวัญด้วย มึงจะจ่ายเท่าไหร่ ต้องรับผิดชอบครับ คุณจะทำเป็นเฉยๆ ไม่รับผิดชอบมันไม่ใช่ คุณก็ต้องไปสอบสวนของคุณเอง ไอ้ทหารพม่าของคุณนั่นแหละ มึงขับ เครื่องบินมิกมากี่ ปีแล้ว มึงไม่รู้เลยเหรอ เขตไหนเป็นเขตไทยเขตพม่า มึงยังสาดกระสุนมั่ว หรือมึงคิดว่า ไทยเนี่ยให้การสนับสนุนกะเหรี่ยงที่มึงถล่มเขา โอเคนะครับ ผมเป็นเจ้าของที่เจ้าของรถ ผมต้องเรียกร้องค่าเสียหาย ชาวบ้านลูกเด็กเล็กแดง ใครเสียขวัญเรียกร้องค่าเสียหายให้หมด มันต้องจ่าย ถ้ามันไม่จ่ายก็ไม่ควรให้มันอยู่ ขับไล่มันไปเลยครับ ไอ้พวกทูตพม่า มึงทำให้กูเสียหาย มึงไม่รับผิดชอบ มึงก็ไม่ควรอยู่นั่นละ มึงไปรบแต่บ้านมึงเลย มึงไม่ต้องมามีสัมพันธ์กับไทย โอเคนะครับ นี่ความเห็นส่วนตัว ใครว่าผมรักชาติ หรือชังชาติอื่นผมไม่เกี่ยวหรอก แต่นี่เมื่อคุณทำผิดคุณต้องจ่าย มันจะได้สมเหตุสมผล ทีหลังคุณก็อย่าทำอีก ทีนี้เราเราได้บทเรียนอะไรครับ บทเรียนเคารพกันอยู่ทุกวัน คุณไม่เฝ้าระวังเลยหรือไง ว่าจะมีลูกกระสุนล้ำว่าจะมีเครื่องบินบินล้ำ หรือช่วงนี้ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ผมก็ไม่ว่าใครนะครับตรงๆ แต่ถ้าผมเป็นฝ่ายความมั่นคงคงอ่ะ ผมต้องรู้แล้วครับเขารบกันทุกวันเขาบินยิงกันทุกวัน เราต้องเฝ้าระวังแล้ว ไม่ใช่เขาเลยขึ้นมาเป็นชั่วโมงแล้วคุณกว่าจะสตาร์ทเครื่องบินไล่เขาได้ คุณต้องเตรียมพร้อมนะครับเริ่มล้ำมาห้านาทีสิบนาที ประเทศเรามีเรดาร์ไหมเหรอครับล้ำมา ห้าเมตรสิบเมตรเราก็รู้ ไม่รู้ผมดูหนังอเมริกามากไปหรือเปล่า ประเทศไทยมีอย่างนั้นไหมครับ อาณาเขตของเราเป็นเรดาร์ใครข้ามมาห้าเมตรสิบเมตรรู้ทันที คุณต้องเฝ้าระวังครับยิ่ง ข้างข้างบ้านเราเนี่ยเคารพกันเนี่ยยิงระเบิดกันตูมตามฮอถล่มกันเครื่องบินถล่มกันเนี่ยคุณก็ต้องเฝ้าระวังแล้ว คุณยังจะปล่อยให้มันล้ำมาเป็นชั่วโมงบินเข้ามาอย่างนี้ รู้ไหมบินชั่วโมงนึงได้เท่าไหร่ครับ เขามาถล่มกรุงเทพได้เลย ถ้าวิ่งตรงๆนะครับล้ำมาเป็นชั่วโมงเนี่ยคุณจะไล่อะไรก็ทัน เกิดพม่ามีหัวรบนิวเคลียร์แล้วไม่ตายโหงกันหมดเหรอ อ่ะ ลองเอาไปคิดนะครับผมพูดได้คิด อ่ะตามกระแสครับแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ทำคลิปเล่นๆไม่อยากพูดมากไซโยนาระบายบาย